สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมรถนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง 2.4V นะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 1,669,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 17 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะ หลอดไฟ นี่ daylight อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเดิมสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ ยางใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม push start นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าอันนี้ไมล์น้อยนะคะ หนึ่งจอ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้มีแอร์3ตอนนะคะ นี่ใหม่มากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,069,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 17 นะคะ ท่านไหนที่สนใจโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ